สวัสดี teaser และนี่คือ teaser เกมที่ 041 กับเกม Oh My tune จูนเสียงสำเนียงทอง สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่มีแรงบันดาลใจมาจากการจูนเสียงของเวลาที่เดี๋ยวมีการประชุมหรือเวลาที่เขาจะมีคอนเสิร์ตเนาะเขาจะมีแบบตัวเครื่องปรับเสียงขึ้นลงครึ่งลงครึ่งลงอะไรอย่างเงี้ย ของเราก็จะมาใช้ตัวเลขในการจูนเสียงหาสำเนียงที่ถูกต้องกันนะครับผม วิธีการเล่นเกมนี้ง่ายมากเลยครับ เรามีบาร์ตัวเลข 6 ตัวมีตัวเลข ซ่อนอยู่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ละแถว โดยมีตัวเลขระหว่าง minimum กับ maximum มีข้อมูลให้ก็คือผลรวมของเสียงอะทั้ง 6 บาร์เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวนี้ เราจะต้องทำการแกะหาให้ได้ว่าแต่ละแถวมีค่าเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เราจะมีข้อมูลด้านบนขวาตรงนี้ครับคือตัวเลขทั้งหมดผลรวมของเลขทั้ง 6 อัน โดยเราสามารถเช็คตัวเลขได้ก็ต่อเมื่อเลข sum ตรงเนี้ยเท่ากับ sum of sound ก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับผมสมมติว่าผมจะเริ่มเล่นแล้วนะ เขาบอกว่าผลรวมได้ 41 ใช่ไหม แล้วก็ maximum คือ 10 ต่ำสุดคือ 5ผมจัด ตรงกลางสัก 10 อันนี้ 5 แล้วกัน อันนี้ก็สัก 10 1 2 3 4 5ขาดอีกสัก10 30ไปเหรอ ฟึบฟึบอ๋อ อันนี้รวมกันได้ 50ลดสักนิด อันนี้อีกนิดนึง โอเค ผมจะเริ่มเช็คนะ ปิ้ง โห แถวที่ 1 ครับ เลข 10 ตัวเนี้ยมันมีค่าความห่างอยู่ที่ 1 หรือ 3 หรือ 4 หรือ 5 ในทางบวกหรือลบด้วยนะ บวกลบ 1 บวกลบ 3 บวกลบ 4 หรือบวกลบ 5ต่อมาก็ 2 3 4 5 1 3 4 5 1 2 5 1 2 3 4 5 และ 1 3 5 โอ้โห เราจะต้องมาแกะหาก่อนแล้วก็ผลรวมทั้งหมดเนี่ยไอ้เลขแต่ละตัวเนี่ย ห่างจากค่าที่ถูกต้องรวมกัน 18 แต้ม ก็คือแถว 1ห่างเท่าไหร่ไม่รู้ แถว 2ห่างเท่าไหร่ไม่รู้ แถว 3 แถว 4 แถว 5 แถว 6 ห่างเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ความห่างรวมกันน่ะคือ 18 นะครับผมดังนั้น เนื่องจากว่าแถวแรกอ่ะมัน maximum 10 แล้วใช่ไหม มันจะต้องลดลงไม่ 1 ไม่ 3 ไม่ 4 ก็ 5 เดี๋ยวผมจะสลับกับแถว 2 ลด แถว 1 มา 1 แต้มมา บวกเข้าไป เช็ค ตอนนี้เรา 2 3 4 แสดงว่าไม่ใช่ 1 ลดไป 2 เลยครับ เหลือ 7 อันนี้เอาขึ้นมา ป้อง อันนี้น่าจะอีก 2 ก็ ฟึบ ฟึบอันนี้ลดลงไปเหลือ 5 เลย ไอบาร์ 2 correct ถูกต้องไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวหาอื่นก่อน อันนี้ ขึ้นมาลดลงไปหน่อยดิ แถว 1 เป็นเลข 6 นะครับผมจูนกันต่อจูนกันต่อ เราต้องหาสำเนียงที่ใช่ ตารางนี้ผิดจังๆเลย อ่ะ อันนี้ผมจูนขึ้นแล้วกัน ฟึบ ถูกไหม ยังไม่ถูกนะครับผม ลดก่อน ตึงตึงตึงเช็ค อ้าว แถว 4 ถูกซะงั้นนะครับ เดี๋ยว อันนี้ยังต่ำสุดคือ 2 ผมลองลดเลยดิ 6 5 4 3 2 อันนี้ขึ้นมา 2 อันนี้ขึ้นมา 3 เช็ค ยังไม่ถูกนะฮะ อันนี้ขึ้นมา ลงไป ฟึบ แถวนี้ถูกแล้ว ตอนนี้ผลต่างเราเหลือ sum of deviation 4 แสดงว่าผลต่างทั้งสองแถวต้องห่างกัน2นะ อันนี้ผมขึ้น 2 ลด 2 เลย ชึบ โอเค ก็จะเป็นการตอบที่ถูกต้องประมาณนี้นะครับผม อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ ฟึบ ผมอยากเช็คเลยอ่ะ ไม่ได้นะฮะ ไม่มีตัวให้เช็ค ผลรวม 38 ครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 อ่ะ ขึ้นไปที่ 7 ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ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  แล้วก็ 1 2 3 4 5 จากเลข 5 นะครับผม ขึ้นมา อ้าว มีถูก 1 แถว ถูกมาก่อนแล้ว ที่เหลือบวกลบเพิ่ม มีเลข 4 ด้วยเหรอ 4 4 4 4 5 1 2 3 อ่ะ อันนี้ผมบวกกันแล้วกัน บวก 1 ลบ 1 จูนเลข อ่ะ เลข 6 ถูกไปแล้ว อันนี้บวก 1 ลบ 1 ฟึบ ยัง อันนี้ขึ้นลง 1 ชึบ อ่ะ ถูกไปแล้วนะฮะ อันนี้เหมือนเลขจะเปลี่ยนนะ ผมลงอีกสัก 2 แล้วกัน ขึ้นอีก 1 ไม่มีใครถูกนะอันนี้ โอ้โห อันนี้ตะห่างอย่างต่ำคือ 3 อ่ะ แสดงว่าผมต้องขึ้นมาแล้วแหละ 1 2 3 ชึบ อ้าว ถูกไปแถวหนึ่ง ผลต่าง 6 แสดงว่าต้องบวกลบ 3 อันนี้ขึ้นมา 3 อันนี้ลงไป 3 ชึบ โอเค ไขได้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับผม เกมของเราก็จะประมาณนี้ในการจูนเสียงนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Oh My Tune หรือจูนเสียงสำเนียงทองนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากสร้างเกมนี้นะครับ ผมสามารถติดตามวิธีการสร้างได้ที่ลิงก์ที่อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือกดที่ตัวไอตรงมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ โดยวิดีโอนี้นะครับ ผมจะสามารถรับชมได้หลังจากวันจันทร์ที่ผมลง teaser นี้ไปแล้วนะครับ หากยังไม่ถึงเวลานะครับ ก็ต้องขอให้ทุกท่านรอกันไปก่อนนะครับ และอย่าลืมติดตามช่องของ Ichiki Aseru และให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ติดตามเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ